อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้มาต่อเนื่องกันด้วยคลิป ไหล่ติดท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยจะมีอาการ ไหล่ติดปวดไหล่นะฮะ ก็หลายสาเหตุเนาะอาจจะหลายๆท่านก็มีมีอาการที่แบบว่าเหมือนกันแต่สาเหตุนั้นต่างกันนะครับคือสาเหตุของการที่เป็นปวดไหล่เนี่ยบางคนก็ต่างกันนะครับแต่อาการจะคล้ายๆกันนะผมจะยกตัวอย่างให้นะผมเนี่ยเล่นโรลเลอร์เบลดนะครับแล้วพลาดนะครับคือวิ่งไปปุ๊บแล้วหงายหลังครับส่วนมากจะเกิดจากการล้มคนที่เป็นเอ็นหัวไหล่ฉีกปวดไหล่ไหล่ติดนะจะมีสาเหตุมาจากการล้มแต่การล้มของผมนั้นมันรุนแรงมากคือเล่นโรลเลอร์เบลดแล้วหงายหลังครับ คือเร็ววิ่งมาเร็วแล้วก็หงายหลังฟึดเงี้ยพอหงายหลังฟึดปุ๊บมันก็เกิดการฟาดผมก็เอามือข้างเนี้ย มือข้างซ้ายข้างเออมือข้างหนึ่งนะ พาดไปนะครับพาดไปปึ๊กเลยนะฮะ พาดลงไปเอามือข้างหนึ่งพาดลงไปเพื่อที่จะกันตัวเองไม่ให้โดนพื้นเพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ไง คือถ้าล้มปุ๊บมือจะต้องดันพื้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันผิดนะฮะการที่จะล้มเนี่ยคือต้องแนบตัวแล้วก็หมุนนะครับแต่มันใครจะตั้งสติได้นะไม่ทันนะ นี่มือก็พาดลงไปครับกระแทกปึ๊กขึ้นไหล่ครับเอ็นหัวไหล่ฉีกเป็นแนวกว้างเลยครับ หลายมิลมากเอ็นหัวไหล่ฉีกนะครับทำให้เจ็บปวดทรมานนะครับในทันทีเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมีอาการปวดไหล่ขั้นรุนแรงนะครับนะฮะนี่คืออาการของเอ็นหัวไหล่ฉีกก่อนนะครับ แล้วก็อีกหลายสาเหตุครับที่หลายท่านเลยที่ไหล่ติดนะครับคืออยู่ๆก็ไม่รู้เป็นไรไหล่ยกไม่ขึ้นอยู่เฮ้ยเอาเป็นไรเนี่ยทำไมไหล่ยกไม่ขึ้นปวดมาก ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรใช่ไหมแล้วหลายท่านก็อาจจะหกล้มเบาๆคือหกล้มไปแล้วก็มือพาดลงไปเบาๆเลยปึ๊กโดยเฉพาะคนที่สูงอายุนะก็เอ็นหัวไหล่ฉีกบางคนก็เจ็บไหล่ไหล่ติดนะครับ วันนี้จะมาสอนฮะว่าทำยังไงฮะให้มันหายได้ไม่ต้องผ่าตัดด้วยนะครับหลายๆท่านผ่าตัดนะฮะแล้วตอนหลังตอนท้ายคลิปจะตอบคำถามให้นะอ่ะ วิธีรักษาครับอาการปวดไหล่เนี่ยมันจะแบบทรมานมากเลยนะมันจะแบบนอนโดยเฉพาะตอนที่คุณนอนหลับอะนอนไม่ค่อยหลับนะฮะเพราะว่าเอียงตัวนิดนึงก็โอ๊ยเจ็บแล้วก็ตื่นเลยเพราะว่ามันเจ็บมากทำให้เรานอนไม่หลับนะครับ เราจะยกแขนขึ้นมาเงี้ยอืดเนี่ยมันได้แค่นี้ปวดแล้วนะครับยิ่งถ้าเกิดเอาแขนไปข้างหลังเลิกคุยเลยนะครับปึ๊ดเลยนะครับมันจะเจ็บมากนะครับ และถ้าเกิดคุณไม่รักษาที่ถูกวิธีนะแล้วคุณปล่อยไปเรื่อยๆนะ ไหล่คุณจะติดมันจะมีพังผืดไปเกาะที่ไหล่คุณนะครับทำให้คุณนั้นไม่สามารถใช้ไหล่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ดูนะครับว่ารักษายังไงนะครับวิธีที่หนึ่งนะฮะมันจะมีทั้งหมดเอ่อเดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สองขั้นตอนเองแค่สองขั้นตอนนี้ดีขึ้นเลยนะครับอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะให้ท่านผู้ชมอ่ะ เอาข้างที่เป็นข้างใดข้างหนึ่งนะที่คุณเป็นนะนะแล้วก็คุณจะไปยืนกับผนังก็ได้เอามือเท้าผนังก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีผนังคุณก็มือเท้าโต๊ะก็ได้อย่างนี้นะครับเท้าโต๊ะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นให้คุณเอียงไหล่ข้างที่คุณเป็นไปนะครับจากนั้นคุณแกว่ง แกว่งโดยใช้ไหล่อย่าไปแกว่งแกว่งโดยใช้แขนนะ ใช้ข้อมือเนี่ยไม่ได้ต้องแกว่งให้โดยใช้ไหล่แรกๆมันจะเจ็บมากอดทนหน่อยนะครับให้คุณแกว่งไปด้านนี้ครับด้านในก่อนสามสิบครั้งนับไปเลยครับใช้หัวไหล่แกว่งนะ หัวไหล่แกว่งนะครับ เอาหนึ่งก็นับไปสองสามสี่ นะให้มันแกว่งนะครับให้หัวไหล่เกิดการแกว่งให้ได้นะให้มันขยับให้ได้พอแกว่งเสร็จปุ๊บพอจะครบสามสิบครั้งเอามือครับช่วยจับแขนแล้วค่อยหยุดครับ อย่าหยุดเองกึกอย่างนี้นะฮะต้องแกว่งไปแล้วจะหยุดก็เอามือค่อยจับเงี้ยแล้วค่อยหยุดครับยืดอย่างนี้นะครับ สามสิบครั้งด้านในจากนั้นก็สามสิบครั้งด้านนอกครับวนกลับครับอย่างเงี้ยวนไปเงี้ยสามสิบครั้งนะนับไปเลยครับหนึ่งถึงสามสิบใช้หัวไหล่ในการหมุนนะอย่าลืมนะว่าใช้หัวไหล่อย่าใช้แขนนะครับอ่าก็หมุนไปครับ คือบางคนก็หมุนไม่ไปนะนะคือเราจะวาดเป็นวงกลมบนพื้นนะเข้าใจไหมเราจะใช้ไหล่เนี่ยวาดวงกลมบนพื้นครับ อ่าอย่างนี้ครับ สามสิบครั้งพอมันครบสามสิบก็เอามือจับค่อยๆหยุดนะครับ อย่างนี้นะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนที่สองครับไปหาผนังครับ ท่านผู้ชมจะต้องเอา ผนังเนี่ยเดี๋ยวไปตรงนู้นกันตรงนู้นจะมีเสาอยู่ไป ผมจะเอาใช้เสาอะมันต้องใช้นะฮะเพราะฉะนั้น ผู้ชมต้อง real time เลยนะผมไม่ได้มีตัดต่ออะไรนะไปเลยครับ ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือบ้านเจ้าคุณปู่ผมเองนะครับเป็นมรดกตกทอดจากคุณปู่ผมนะฮะ <laughs> ผมพูดเล่นไม่ใช่นะครับที่นี่คือศูนย์วัฒนธรรมนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็เป็น ที่โบราณมากแต่สวยงามนะฮะสวยจริงๆนะครับโอ้โห สวยมากๆเลยล่ะ มีการบูรณะไปรู้ครั้งที่ไหนแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะว่าผมทำไงนะครับ อย่างนี้ครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราหากำแพงหรือเสานะครับจากนั้นเนี่ยให้เราใช้มือนะครับแตะไปที่กำแพงหรือเสานะครับข้างที่เป็นนะนะพยายามอดทนไว้นะ พอแตะเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ท่านผู้ชมอ่ะเดินเข้าไปหาครับแล้วลูดแขนขึ้นไปข้างบนนะครับเดินเข้าไปหาลูดไปข้างบนเดินเข้าไปหาลูดไปข้างบนครับเดินเข้าไปหาลูดไปข้างบนให้มันชิดอย่างนี้ให้ได้ครับ ปื๊ดนี่ฮะแล้วค้างไว้นะค้างไว้ ค้างไว้ประมาณสักสามสิบวินาทีนะครับค้างไว้เลยแล้วค่อยๆลูดกลับนะครับ เอามือลูดลงมาครับแล้วค่อยลูดกลับนี้ครับ ก็ปล่อยลง อ่านี่ครับวิธีที่สองต้องต้องทำให้ได้นะแรกๆมันทรมานมากต้องอดทนนะแรกๆมันทำไม่ได้เลยโอ้โหไม่ไหวเลยจ่าปวดมากเลยอดทนนะแล้วคุณก็รักษาตัวเองไปสักประมาณ สองสาม เดือน หายจริงๆนะถ้าคุณเป็นไม่หนักนะแต่ถ้าเกิดใครที่มีเอ็นหัวไหล่ฉีกอย่างผมเนี่ยมันมันฉีกโอ้โหเป็นเซนเลยอ่ะมันหายากนะครับ ของผมนี่ใช้ระยะเวลารักษาประมาณปีหนึ่งอ่ะเก้าเดือนอ่ะสิบเดือนกว่าจะหายนะตอนแรกผมยกไม่ได้เลยนะ ผมยกไม่ได้เลยยกได้แค่นี้ก็เจ็บเดี๋ยวนี้สบายแล้วครับ รักษาแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้น มันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนอ่ะการบาดเจ็บของหัวไหล่จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ปล่อยไว้นานแล้วเพราะฉะนั้นการรักษาก็อาจจะใช้ระยะเวลานานนะครับอาจจะเป็นห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนช่างมันหายแน่นอนมันจะยาวนานแค่ไหนก็ปล่อยมันไปแต่ถ้าเราทำเนี่ยหายครับอ่ะดูใหม่นะฮะท่าที่หนึ่งเอามือพาดกำแพงหรืออะไรก็ได้นะครับจากนั้นก็แกว่งฮะ แกว่งไปข้างนอกงี้ครับสามสิบครั้ง เห็นไหมใช้หัวไหล่แกว่งนะครับเดี๋ยวจะไม่ถนัดกัน ใช้หัวไหล่แกว่งเงี้ยให้ได้สามสิบครั้งนะครับ พอครบสามสิบก็หยุดเอามือช่วยจับหยุดนะฮะต่อไปก็ควงเข้าในครับสามสิบครั้งใช้หัวไหล่หมุนนะอย่าใช้แขนนะครับเอาหัวไหล่เป็นตัวออกแรงนะครับ แล้วก็หยุด อ่าอย่างนี้ครับ ไปกลับนะฮะสักสามสิบครั้งกำลังดีนะครับจากนั้น ท่าที่สองนะเอามือแตะผนังครับอันนี้มันยากหน่อยอะแต่ต้องอดทนทำให้ได้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปครับหาผนังเดินแล้วก็ลูดเข้าไปครับลูดลูดแขนขึ้นไปให้สุดให้ได้นะ ให้มันสุดงี้ครับติดหูได้ยิ่งดีนะครับจากนั้นก็พอนะครับจะค้างไว้เท่าไหร่ก็ได้แต่ผมประมาณสามสิบวินะครับ มันจะเจ็บมากเลยนะคราวนี้ก็ลูดลงครับลูดลงลูดลงแล้วก็ปล่อยทิ้งลงมา เนี่ยฮะทำแบบนี้ หายแน่นอนครับระยะเวลารักษาก็ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ว่ามันจะประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะวันนี้ก็ จะมาตอบคำถามให้ด้วยนะครับ หลายท่านถามมาไงว่าเออจ่าคือดิฉันผ่าตัดมาแล้วทำได้ไหมอ่ะ โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณผ่าตัดมาแล้วนะแล้วคุณไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะทำได้เลยนะแต่ต้องรอให้แผลของคุณสมานก่อนนะคุณจะต้องรอให้แผลคุณสมานอย่างน้อยก็หกเดือนถึงสิบสองเดือนนะครับให้มันสนิทแล้วคุณก็ค่อยทำนะครับแต่ถ้าใครมีเหล็กอยู่ข้างในเพราะว่าส่วนมากผ่าตัดมันจะใช้เหล็กอยู่ข้างในมันล็อกไว้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้อย่าเพิ่งทำผมไม่รู้ไงเพราะผมไม่ได้ผ่าถ้าเกิดมันเหล็กมันหลุดขึ้นมาเกิดอันตรายขึ้นมามันก็จะไม่คุ้มเอาเพราะฉะนั้นผมว่าอย่าเพิ่งทำดีกว่านะครับอย่าเพิ่งทำนะฮะแล้วก็เป็นคำถามนะครับคำถามที่สองนะคำถามดีมากๆเลยนะครับก็คือว่า คือผมทำตามมาแล้วประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วครับมันยังไม่หายเลยทำไงดี เอ่อหนึ่งเลยก็คืออย่างที่ผมบอกเนาะการเจ็บปวดอาจจะไม่เท่ากันคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าเขาแล้วก็การปฏิบัติ กิจวัตรประจำวันของคุณนะคุณต้องหลบหลีกเลี่ยงฮะ หลบหลีกเลี่ยงในการใช้หัวไหล่ที่ผิดรูปนะครับเช่นคุณอาจจะยกของคุณอาจจะเอี้ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องหลบเลี่ยงนะครับบางคนนะหลบเลี่ยงไม่ได้ต้องจับกระทะผัดข้าวเงี้ยมันก็ทำให้คุณเป็นมากขึ้นนะแต่ว่าคุณก็ทำท่าผมไปด้วยเดี๋ยวมันก็หายครับแต่มันนานหน่อยนะครับคนที่เป็นอยู่แล้วต้องต้องใช้หัวไหล่อะนะอันนี้ก็โหแย่เลยนะครับก็พยายามหลบหลีกเลี่ยงนะครับหลบหลีกเลี่ยงนะครับของกินมีอะไรบ้างไหมที่ห้ามกินน่ะคือถ้าเราเจ็บปวดอยู่เนี่ยเราห้ามกินอะไรที่เป็นยูริกนะฮะกรดยูริกอ่ะเช่นกระถิน ชะอม อะอะไรพวกเนี้ยนะฮะกระถินชะอมที่มันทำให้เกิดกรดยูริกอ่ะอย่าไปกินมันนะมันจะทำให้คุณปวดมากขึ้นนะครับโซเดียมอย่ากินเยอะนะฮะโซเดียมกินเยอะก็ทำให้เราแย่นะครับ ทำให้ปวดมากขึ้นนะฮะโซเดียมคืออะไรบ้างอะไรที่มันเค็มๆอ่ะเช่น ขนมนมเนยที่มันเขียนว่าโซเดียมเยอะๆนะปลาร้าอย่างเงี้ยนะอย่าไปกินมันนะครับช่วงนี้นะให้มันหายก่อนอ่ะสุดท้ายเลยก็คือระยะเวลาครับ อย่างที่ผมบอกครับแต่ละคนเป็นไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นระยะเวลาจะเป็นเรื่องพิสูจน์แล้วว่าคุณจะทำได้สำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็คือคุณต้องพยายามทำทุกวันนะครับทำบ่อยๆนะครับแล้วคุณก็จะดีขึ้นบางคนเป็นไม่มากก็ทำประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็หายแล้วครับนะบางคนเป็นหนักจริงๆนะโอ้โหก็ประมาณแปดเดือนนะครับเหมือนผมเนี่ยมันก็หายนะครับก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบรายการผมก็สามารถสนับสนุนรายการผมได้นะครับ ตามเลขที่บัญชีนี้เลยนะครับวิโรจน์แซ่ลิมนะฮะธนาคารกรุงเทพนะครับเพื่อที่จะได้นำไปพัฒนาช่องนะฮะแล้วก็เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่โดเนทเป็นกำลังใจให้กันนะห้าบาทสิบบาทก็ดีใจมากๆแล้วนะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปนะท่านผู้ชมนะ ให้ท่านผู้ชมนะครับหมั่นขยันทำทุกวันอย่าขี้เกียจทำเพราะหลายท่านนะขี้เกียจมันปวดไงพอมันปวดมันก็ไม่อยากทำมันขยงอ่ะพอทำอุ๊ยไม่ไหวว่าขยงมันมันรู้สึกแบบแย่เนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องทำทำให้ได้นะพยายามอดทนในการฝึกทำนะครับกำลังใจสำคัญเราต้องมีกำลังใจเยอะนะครับก็พยายามดูคลิปพยายามอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับก็จะมีคนมาคอมเมนต์ดีๆเยอะนะว่าเขาทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะครับแล้วก็อ่านเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะมีกำลังใจนะฮะค่อยๆฝึกฝนไปไม่ต้องรีบร้อนบางคนบางคนอยากหายไวรีบร้อนคือไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นสุดท้ายคุณก็หายเหมือนเพื่อนๆในคลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับผม